ใครมีแม่ที่รักลูกไม่เท่ากันบ้าง
อดทนไว้นะลูกนะ นี่ทำไมพวกแกเพิ่งมาเอาป่านี้น้องปวดท้องทั้งวันเลยเห็นไหมเนี่ย
สมน้ำหน้าใครบอกให้มันกินแต่เหล้าอ่ะ
เออพอพอพอไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้วรีบไปจ่ายค่ายาให้น้องไป
ทำไมเราต้องจ่ายด้วยล่ะคะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะไฟดูเมย์แกพูดนะพูดแบบนี้ได้ไง
ตาพูดผิดตรงไหนล่ะครับ ถ้าแม่รักลูกเท่ากันอ่ะเราสองคนก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก แม่ครับ ผมกับตั๊กจะแต่งงานกันแล้วนะครับแม่เอาตังค์ที่บ้าน
เงินที่บ้านไม่มีหรอก
ฮะ แล้วเงินที่ผมส่งกลับมาบ้านหลายๆปีก่อนล่ะครับ
อ๋อเงินนั้นน่ะมันใช้นู่นใช้นี่มันก็หมดไปแล้วยิ่งน้องชายแกไปหางานทำมาใช้เงินเยอะจะตายไปกว่าจะได้งานทำอ่ะ
แต่ว่า
พี่หรือว่าพี่อยากมีความสุขคนเดียวไม่สนใจอนาคตน้องแล้วไง
อืมเอาหน้าครอบครัวเดียวกันน่ะเข้าใจหน่อยแล้วกันเนาะตั๊กหนูเข้าใจใช่ไหมลูก
พี่สะใภ้ผมเอาผลไม้มาฝากครับพี่
ตั๊กหลานแม่เนี่ยแข็งแรงดีไหม
หมอบอกว่าแข็งแรงดีค่ะแม่
เออไฟน้องชายแกเนี่ยจะแต่งงานแล้วนะ
แต่งงานเหรอครับแบบนี้ก็ดีสิ
แต่ว่าทางนั้นน่ะเขาขอสินสอดสองแสน
ฮะ ฮะ สองแสนละแม่ บ้านตาเอาไว้แสนเดียวเองนะครับ
เฮ้ยพี่ครับแต่ก่อนกับตอนนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วนะ
เออคือพี่
อ่าไฟไม่ต้องออกเองทั้งหมดหรอกแม่มีแสนหนึ่งแล้วน่ะไฟก็ออกเพิ่มอีกหนึ่งแสนเอง
ฮะ แล้วโอโซนล่ะทำงานตั้งหลายปีไม่มีเงินเก็บเลยเหรอ
โอ้ยเงินเดือนผมมันก็น้อยนิดเดียวเองแถมผ่อนรถอีกต่างหากจะมีเงินเก็บที่ไหนเล่า
แม่ครับคือตาก็จะคลอดแล้วอะ มีหลายอย่างเลยนะครับที่ต้องใช้เงินนะ
โอ้ยพวกลูกสองคนก็มีเงินเก็บไม่ใช่เหรอน้องชายจะแต่งงานทั้งทีอ่ะเป็นพี่ชายเนี่ยจะไม่ช่วยเลยเหรอ
เออคือผม
อ่ะถือซะแม่ยืมเงินแกก็แล้วกันพอใจหรือยังล่ะ
กลับมาแล้วครับ เฮ้ย คุณเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอทำไมถึงกินแบบเนี้ย
คือว่าฉันเดินไม่ค่อยไหวอ่ะ ก็เลยไปอุ่นซาลาเปา แค่ไม่กี่นาทีมันก็ได้แล้วอ่ะ
กินแบบนี้มันไม่ดีเลยอะ เดี๋ยวผมรีบไปทำกับข้าวให้คุณ โทษทีนะช่วงนี้ผมงานเยอะมากเลยอะ เอางี้ไหมเดี๋ยวผมให้แม่มาดูแลคุณ
เลี้ยงหลานเหรอ ถ้างั้นน่ะแม่ขอเดือนละแปดพันนะ
แปดพันเลยเหรอแม่
อืมจ้างพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยก็เดือนละหมื่นสองหมื่นแล้วนะแม่ขอแค่เนี้ยเพราะว่าแม่เป็นห่วงลูกไงล่ะ
โอเคครับ
งั้นก็ดีเลยเดี๋ยวแม่เนี่ยขึ้นไปทำความสะอาดห้องก่อนนะ
ไฟ จริงๆแล้วเนี่ยฉันเลี้ยงลูกแล้วก็ทำงานบ้านคนเดียวก็ไหวอยู่นะคุณไม่ต้องจ้างแม่ก็ได้
ไม่เป็นไร ที่ผมให้แม่มาดูแลคุณอะเพราะผมจะได้หายห่วงไง กลับมาแล้วครับ ที่รัก ผมซื้อขนมที่คุณชอบมาฝากด้วยนะ
ซื้อขนมอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ
ที่รัก ทำไมสีหน้าคุณดูแย่จังเลยอะ คุณกินข้าวแค่นี้เองเหรอ ที่รัก คุณเป็นไรไหม นั่งก่อนนั่งก่อน
ทำอะไรของลูกเนี่ย
แม่ครับ ผมออกไปทำธุระที่ต่างจังหวัดมา ผมฝากให้แม่ดูแลตั๊ก แต่เนี่ยแหละครับสิ่งที่แม่ทำอ่ะ
ปะโธ่สมัยแม่ยังไม่มีปัญญากินข้าวต้มดีๆแบบนี้เลยเรื่องมากไปได้
เมื่อก่อนกับตอนเนี้ย มันไม่เหมือนกันนะแม่ แม่เลิกอ้างสมัยแม่ได้แล้ว
ปะโธ่เอ้ยแม่ดูแลเมียแกน่ะเหนื่อยขนาดไหนยังมาว่าแม่ดูแลไม่ดีอีกเหรอไป โอโซนลูกรักนี่ ต่อไปนี้เงินผ่อนรถ ห้าพัน บาทเนี่ยเดี๋ยวแม่จะเป็นคนผ่อนเองนะลูกเพราะว่าตอนนี้แม่มาอยู่บ้านพี่ชายของแกแล้ว กินดีอยู่ดีแถมไม่ต้องใช้เงินด้วยส่วนเวลาซื้อของอะไรนะแม่ก็หักเงินเอาไว้ใช้อีกส่วนหนึ่งลูกนี่ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี้ยแม่จะไปหาลูกและจะซื้อขนมอร่อยๆไปให้ด้วยนะจ้า
โถพี่เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันอ่ะพี่จะเรียกร้องอะไรอ่ะหรือว่าพี่อิจฉาผม
อิจฉาเหรอ เรียกร้องเหรอ ใช่สิ ในใจแม่ แกก็เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนี่ คนที่ได้รับประโยชน์เยอะที่สุดอะก็เป็นแก อะไรอะไรแม่ก็มีแต่แก
พอได้แล้วนะพวกแกเนี่ยก็เป็นลูกแม่ทั้งสองคนแม่ก็รักเท่าๆกันนั่นแหละ
เท่าเท่ากันเหรอครับ
ฮัลโหลครับ อะไรนะ แม่เมื่อวานผมมาเอารถไปชนมาเขาก็เลยโทรมาเรียกค่าเสียหายทำไงดีแม่แม่ต้องช่วยผมนะแม่นะ
ไฟรีบช่วยน้องสิ
แม่ ผมว่าแม่รักน้องมากเกินไปแล้วนะ ผมจะไม่ช่วยมันอีกต่อไปแล้ว
พี่ไฟพี่ไฟช่วยผมหน่อยนะพี่นะผมขอร้องแล้วพี่นะ
ตั๊กก็อยู่กับผมมานาน โดนกดดันโดนเอาเปรียบมาเยอะเหมือนกัน ในเมื่อแม่รักลูกไม่เท่ากันแล้วอะ ก็เชิญแม่อยู่กับลูกรักของแม่ไปเลยครับ
ไฟ เจ้าไฟไอ้ลูกไม่รักดีกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้โตทำไงอะ
พี่ไฟ แม่แม่ต้องช่วยผมนะแม่
ไม่ไม่สนใจเราเลยอะลูกทำยังไงดีนะ